วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องตัดหญ้าใบวายกัน รู้ได้ในคลิปนี้ครับ เครื่องตัดหญ้าใบวายขนาดเล็กตัวแรกนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ Goldenhorn รุ่น เอฟ ห้าศูนย์เจ็ด รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานตัดหญ้าทั่วไปนะครับ บริเวณร่องสวนหรือบริเวณบ้านนะครับ เข้าใช้ในพื้นที่จำกัดนะครับ เข้าตัดในที่แคบได้ดี เหมาะกับผู้ที่ต้องการมีเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กไว้ใช้ในครัวเรือน เครื่องตัดหญ้าใบวายขนาดเล็กตัวต่อมานะครับ Goldenhorn รุ่น เอฟ ห้าหนึ่งสาม อี ตัวนี้จะอัพพลังขึ้นมานะครับด้วยเครื่องยนต์ขนาด สาม แรงม้า มีระบบสตาร์ทเครื่องด้วยไฟฟ้าด้วยเครื่องที่ใหญ่และแรงขึ้นนะครับจึงสามารถลุยตัดหญ้าที่รกหญ้าที่ขึ้นสูงได้ดีขึ้น และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเครื่องตัดหญ้าใบวายนะครับยืนขับล้อแท็กตัวนี้รุ่นนี้จะอัปเกรดขึ้นหลายอย่าง เครื่องยนต์ขนาด สิบห้า แรง เป็นแบบล้อแท็กสามารถใช้ความเร็วในการทำงานได้ ยืนขับทำงานสบายขึ้น และทำงานได้ต่อเนื่อง หากท่านไหนนะครับยังมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ทีมงานเกษตรพอดีขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ